เปิดคลังค่ะ ช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสองวันนี้เดี๋ยวกุ๊กกิ๊กจะพาดูสต็อกนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้างอัปเดตวันนี้มาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยตรงนี้ก็ใช่นะคะ ใช่หมดนะ พี่ๆเห็นคันไหนแล้วมันแบบใช่มันเรียกมันสะกิดนะ แคปแล้วทักหากุ๊กกิ๊กได้ คันนี้เป็น Toyota a t i v เข้าใหม่ ส่วนตอนเดียวตอนนี้มีให้เลือก สอง คันนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์สามหมื่นสี่ สองจุดสี่ เอ็น ที สวยมาก ขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน หรือใครหา สี่ล้อเล็กหนูก็มีนะ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ค่ะ คันนี้ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน ออกในเครือบริษัทของเราเองด้วย วิ่งได้เลยไม่ติดเวลาค่ะ เพราะว่าจดทะเบียนเป็นป้ายเขียวนะคะ แล้วก็คันนี้ก็ตอนเดียวแต่มีคอกนะ ถ้าคันไหนมีคอกคือลงเล่มลงเอกสารให้แล้วนะคะ ใช้งานได้เลยนะ ทุกอย่างจดตรงรุ่นตรงสเปคนะคะ เอกสารครบ อุปกรณ์ครบ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ เจ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์แค่ เก้าหมื่นสามพัน สี่ประตูก็มีให้เลือกเยอะนะคะ ที่นี่จะเป็น สองจุดสี่ High นะ เป็นตัวท็อปของขับสองค่ะ ไปแบบรวดเร็วนะ ไม่ได้พาดูข้างในแต่ว่าน้องเปิดสต็อกให้ดูว่าตอนนี้มีรถอะไรบ้างนะคะ เอาติดนะ ตอนนี้มีทั้ง หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด พรีเมียมนะคะ หรือว่าตัว จี อาร์ Sport มีว่างอยู่หนึ่งคัน คันนี้ไม่ หกหมื่นสามพัน ค่ะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็คันนี้ยังว่างอยู่รอเจ้าของเมื่อไหร่จะเจอกันสักทีนะ เป็นรถในบริษัทของไทยรุ่งค่ะ ก็คือไทยรุ่งประกอบเองนะคะ เครื่องเป็น สองจุดสี่ ค่ะ เข้าศูนย์ของ Toyota ได้เลย พี่ๆสนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้นะ มีคันเดียว สี่คูณสี่ สีน้ำตาลน้องขายไปแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้คอส หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้า กิโล หาจากไหนได้น้องๆรถใหม่ ราคาขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทักเลย คันนี้ไมล์แอบสูงค่ะ เจ็ดที่นั่งปาเจโร่ ไมล์อยู่ที่แสนเจ็ด ถ้าพี่ๆไม่ชอบมีอีกคันหนึ่งไมล์แค่หมื่นแปดหมื่นกว่าๆนะคะ คันนี้แคป สองจุดสี่ Z น่าจะตัว Z Edition นะคะ หรือหาตู้เย็น ตู้เย็นติดลบมาคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สเปคแคป หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่ หมื่นห้าพัน มีที่นี่แหละ ไมล์แท้นะคะ ขอไฟล์ประวัติได้ เอาคันนี้ก็เอาติด แต่ว่าไม่ได้มีปีบอก ถ้าสนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้ทะเบียน หกหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ หรือตู้ ถ้าตู้แบบนี้ก็จะเป็นตู้เฉพาะเนาะ แต่เป็นแคปนะคะ ขายพร้อมตู้นะคะ ไม่เย็นนะ คันนี้ไม่เย็นเป็นตู้แห้งนะคะ มีสองคัน เผื่อพี่มองแล้ว อุ๊ย ตู้ที่เราใช้งานเลย ต้องการทักหากุ๊กกิ๊กได้เลย ส่วนรถตู้มีปี สองพันยี่สิบ ราคาล้านสองหมื่น ล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน มีสองคัน หน้าสั้นนะคะ ทักหากุ๊กกิ๊กได้เลย มีให้เลือกทุกประเภทการใช้งาน หรือจะเป็น ซี อาร์ วี คันนี้ สองจุดสี่ อี เอส สี่คูณสี่ ปี สองศูนย์ ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี สีเทา เขาเรียกสีเทาว่าเทาดำ คันนี้แจ้งราคาก่อนเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองหนึ่ง ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ปีสองจุด อ่ะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ให้ ยาริส อ่ะ สอง หนึ่งจุดสอง เอ็น ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ หรือจะเป็นหลังคาอลูมิเนียมเสมอเก๋งแบบนี้ก็มีนะ พี่ๆใช้งานประเภทไหนลองเช็คเข้ามาได้ค่ะ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สองสอง ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน น้อยมาก หาไว้ใช้งานทักได้เลยนะ มีสองคัน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น แคมรี่ คันนี้สีน้ำตาลค่ะ เข้าใหม่ไฮบริดนะ Fortuner ก็มาแล้วนะคะ หรือว่าจะคันนี้ก็ไฮบริดเหมือนกันค่ะ สองจุดห้า เอช วี พี่ๆ หารุ่นไหนอยู่เช็คได้ สต็อกตอนนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ Mu X เจ็ดที่นั่งมีทั้ง Mu X Pajero Ford Everest นะคะ มีหมดนะ พี่ๆ ลองเช็คเข้ามาก่อน คันนี้ไม่หกหมื่นหนึ่งค่ะ ปี สองพันยี่สิบ สองจุดศูนย์ จี คันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคาดี Fortune อันนี้ Mu X ล้านสามหมื่นเก้าพันค่ะ แต่ว่าเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน สามจุดศูนย์ ปี สองหนึ่ง สี่คูณสี่ ตัวท็อปสุดไปเลย ใครอยากได้ ส่วนคันนี้ก็ Fortuner ตอนนี้ Fortuner มีให้เลือกหลายคันนะคะ พี่ๆขาลองเช็คเข้ามาได้ คันนี้ไม่ไม่ถึงแสนเหมือนกันนะ สองจุดสี่ Elite หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันค่ะ อุ้ยเยอะเนาะ ดูเยอะจริงๆ รถเล็กก็มี Mazda สอง Vios Yaris มีหมด แล้วก็กระบะค่ะ กระบะขับสี่ ตอนนี้มีสองคันสีบรอนซ์เงินมาพร้อมหลังคาแครี่บอยเสมอเก๋ง แต่ว่าเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ Accord ก็มีนะคะ พี่ๆ Accord ใหม่ๆ สวยๆ คันนี้นำเสนอเลย เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ สองจุดห้า เอช วี Premium ปี สองพันยี่สิบสาม สวย เขาเรียกสีอะไรไม่รู้ สีเทา แต่ออกน้ำตาลน้ำตาล ออกเทาๆแบบเป็นสีสวยอะไม่ค่อยเห็นนะคะ สวยเลย ประมาณนี้ หนึ่งจุดแปด ยังมีอยู่ Civic ค่ะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองศูนย์ กระบะก็เยอะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นยกสูงจะเป็น สองจุดสี่ High Prerunner นะคะ เกียร์ออคันนี้เกียร์ธรรมดา น่าจะติดจอง สี่ประตูเกียร์ธรรมดา อ่ะ คันนี้ติดจองไปแล้ว คันนี้ว่าง ดูทะเบียนได้ ใครๆที่กำลังตามหา สี่ ประตูตัวเตี้ยราคาดีงาม ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองสอง เกียร์ออโต้ สอง ตัวมิดค่ะ ไมล์แค่ ห้าหมื่น อะ สวยมาก นี่เดิมนะยังไม่ได้ปรับสภาพเลย อันนี้คือแบบในสต็อกเนี่ยก็จะมีร่องรอยแบบนี้จากการใช้งาน แต่ว่าหนูว่าขัดก็ออกแล้วนะแบบนั้นอะอ่ะเบาะโดยสารเยอะก็จะเป็นฝั่งนี้เพราะว่าไม่ใช่เบาะแท้นะคะ แค่หุ้มนะข้างในเป็นผ้า ถอดออกจะได้ผ้าเลย แต่ว่าพี่ๆให้หนูซ่อมได้นะ จะได้เอาไปใช้งานแบบว่าไม่ต้องโดนผ้าข้างใน อีกอย่างก็ได้เรื่องแบบเก็บทำความสะอาดง่าย มีจอพร้อมกล้องมองหลังนะคะ แบบนี้เนี่ยไมล์แค่ห้าหมื่นขอไฟล์ประวัติได้ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันมีคันนี้คันเดียวแล้วนะ สี่ประตูตัวเตี้ยใครหาไว้ใช้งานทักได้เลย Vios ก็มาแล้วค่ะพี่ๆ Vios Altis ก็เยอะนะ เผื่อใครอยากได้แล้วก็คันนี้มีซูเปอร์เจโร่สปอร์ต ไมล์แค่แปดหมื่นราคาขายเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันสีขาวพี่พี่ขา ถ้าเรียกใครอยู่ก็ทักหากุ๊กกิ๊กได้ทะเบียนแปดหกเจ็ดเจ็ดสวยมาก ประมาณนี้นะ Rocco ก็มี อ่ะ Rocco หนึ่งเจ็ดเก้าหก หกแสนแปดหมื่นเก้าพันปีสิบเก้าไมล์แปดหมื่นเจ็ดเครื่องสองพันสี่มาพร้อมแครี่บอยเสมอเก๋งแครี่บอยไม่ใช้ถอดได้ อุ้ยมี Rocco เข้าแล้ว ใครสนใจรีบทักนะ ที่นี่เขาขายกระบะเก่งมาก ฟอร์จูนคันนี้ก็ขายนะ หลังคาดำ อ๋อ ไม่ขายน่าจะยังติด ยังไม่ปลดระวางหรือเปล่าขออภัยค่ะ คันนี้ยังไม่ขายนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ใครสนใจรุ่นไหน ชอบคันไหนทักหากุ๊กกิ๊กได้ แน่นจริง ๆ บางคันอาจจะไปไม่ถึงหรือไม่เห็นนะคะ ลูกค้าก็แคปหรือว่าลองเช็คเข้ามาได้นะคะ โอเค สต็อกล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบ ค่ะ ใครหารุ่นไหนใครสนใจรถมือสองรุ่นไหนเช็คเข้ามา ไมล์แท้มี book service เช็คประวัติได้เป็นรถเช่าหมดสัญญาออกจากป้ายแดงทุกคัน สนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้เลยนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ